วิธีการใช้งานระบบ Titansjet ในส่วนงานห้องอาหารสำหรับแผนก F&B ค่ะ เมื่อผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าเมนูเลือกอาหาร ให้ทำการเลือกเมนูอาหารที่ต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้มาคลิกที่ไอคอนตะกร้านะคะ หากออเดอร์ไหนไม่ต้องการให้กด delete ที่ไอคอนรูปถังขยะค่ะ หากออเดอร์ไหนต้องการสั่งเพิ่ม ให้คลิกเลือกจำนวนจากช่องนี้ได้เลยค่ะ และหากต้องกลับไปหน้าเมนูเพื่อสั่งออเดอร์เพิ่ม ให้กดเครื่องหมายกากบาทนะคะ และกลับมาเลือกเมนูอาหารที่ต้องการต่อได้เลยค่ะ เมื่อเลือกครบตามจำนวนแล้ว ให้กลับมาที่ตะกร้านะคะ ทำการตรวจสอบข้อมูลกดออเดอร์ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าการตรวจสอบเมนู ลูกค้าทำการตรวจสอบโต๊ะเลขที่นั่ง ใส่เบอร์ห้องค่ะ เลือกจำนวนแขกบนโต๊ะที่จะรับประทานอาหารค่ะ หลังจากนั้นตรวจสอบราคาค่ะ ใส่ชื่อค่ะ พร้อมลงลายเซ็นค่ะ ติ๊กในช่องเงื่อนไขค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Confirm Order ค่ะ ระบบจะขึ้น Thank you เป็นอันเสร็จวิธีการสั่งอาหารค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ